มีดอกสมอสองอันน่ะผมไม่ใช้นะ
ต้าหยิบแล้วหนึ่ง
โอเค
ใครจะเปิดซีรีส์ fire bomb ไหมต้องมีคนถือ butter bomb นะ
ผมเวท
งั้นเดี๋ยวต้าจะเปลี่ยนไปถือ butter bomb ให้ถ้ามีคนถือ fire bomb ไปแล้ว
ขอรับแล้วกัน
เพราะเราต้องเปลี่ยนกันยิง เชลไม่ต้องยิงกระสุนหลับก็ได้เอากระสุนงูพิษกับขาหักมาใช้ เพราะว่าถ้าเราเล่นไฟใช่ไหมเรา
ใช้เองแล้วไอ้ Phantom ใช้เลยไหม
โอเคได้เลย
ได้พี่แต่ว่าแต่มันเป็นเรือเพิ่งเกิดใหม่อ่ะพี่ดูสถานการณ์เอาก่อนแล้วกัน
โอ้
เพราะว่าเราไม่อยากจะลงกระสุน curse ไปเยอะเพราะมันเป็นเรือ
สำรองไว้ก่อน
เก็บไว้ดีกว่าธรรมดา
มันไม่ได้เยอะ
พี่เอาแค่งูกับกระดูกหักมาพอ ไหน
มันเชี่ยเล่นเป็นต่อไปพี่ เล่นเป็นนะ
ผมถือกระสุน curse สำรองไว้อยู่นะ
เล่นเป็นนะเหมือนจะมาล่าคนด้วย ไม่ปักธงเงี้ยเหมือนจะมาล่าคนด้วยยิง
เฮ้ยมันเอาเลยว่ะ
พี่มายิงผู้สวนมันไปดิ
กระสุนแล้ว
มันยิงแล้ว
chain shot เลยนะพี่อ่ะ
ที่ระยะนี้เชน
ได้
เหี้ยถามจริง
ซ่อมเรือด้วยเฮ้ย
พี่ต้าดูนะ ผมจะยิงดอกสมอง
เสาหักหนึ่งฮัลโหล
เจมไป มันตาย มันตาย หนึ่งนะมันตายหนึ่ง
เก็บใบเก็บใบหันซ้ายหันซ้ายเออหันซ้ายไปเดี๋ยวพี่เก็บใบให้ ไอ้ต้าดูเรือ รั่วเปล่าของเรา
อยู่เรื่อยๆพี่
เรือเราน้ำให้มาดีเดี๋ยวผมลงไปวิทย์นะเดี๋ยวมาดับไฟให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมไปดับไฟพี่ พี่ต้าซ่อมเลยผมดับให้ คุณออเขายังอยู่ปะ
ยังอยู่ในเซิร์ฟ
เฮ้ยมีคนอยู่ในน้ำฮัลโหล มีคนดักคนขึ้นเรือปะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
เฮ้ยกูยิงเรือมันอยู่กูยิงเรือมันอยู่ ต้องให้มัน
ผมดัก
เออต้าไปเลยพี่ยิงให้
ตัวเรือเป็นตัวเรือเงือก ตัวเสด็จ
ใช่เหมือนจะมีคนเล่นเป็นกับคนเล่นไม่เป็นอยู่ข้างในลำเดียวกัน
รถดักบอดซีโร่
เอ้าไอ้เชี่ยถามจริง ซีโร่
ใช่ใช่
ใครวะ
พักแป๊บนึงพี่
เร็ว
เ
มีเซอร์ไพรส์มันจะเกิดมานะ
เจอซีโร่พี่
กูน่าจะโดนอ่ะ
ต่ำไปเหรอวะ เฮ้ยมีคนมาบอดเรือฮัลโหล นี่ไม่มีใครดักเลยฮัลโหล ชุบได้ปะ
แป๊บนึงนะ
โดนฟรีเลยเห็นปะ
เดี๋ยว
ใครอะ
แถบนี้เปล่า อ้าวเฮียไม่ได้ยินแล้ว เดี๋ยวถามจริง
เอื้อ
แล้วไม่ดักคนขึ้นเรือโถ
ซ่อมเรืออยู่พี่
ซ่อมคนเดียวก็พอแล้วเมื่อกี้เรือเราไม่ได้เจ็บเยอะเลย
ผมมาซ่อมคนหนึ่ง ผมคือคนซ่อมไง
โดนมือปืนเล่นแล้ว
เที่ยวยังไง
เขาน่าจะปิดชื่อ
ไม่วะ
หมายถึงว่าปิดชื่อคนนะคนที่เขาเจอ
อยู่เรือเราสองคนนะ
ใช่
แต่ต้าเกิดยังมีคนอยู่บนเรือนะ
เกิดแล้วพี่
แล้วพี่
มึงฆ่าไม่ได้สักคนป่ะเนี่ย
ผมไม่เห็นคนอ่ะไม่รู้อยู่ตรงไหนละ
มันติดไฟอ่ะมีใครดูดไฟเมื่อกี้
ตอนนี้ผมไม่เห็นคนบนเรือ
เขาว่ายน้ำอยู่
กันพาวเหรอวะเสียงอะไรวะ เฮ้ยดูคนด้วย นอนเนียนอยู่เปล่า
เดี๋ยวผมไปคุยดิคุณตา
แป๊บนึงอ่ะไป
ก่อนจะคุยก็เอาไปก่อนปะ
เอาจริงเมื่อกี้ดูดีจมได้สบายเลย
โหลโหลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
มันยิงอย่างเดียวเลยต้ามึงดูคนขึ้นเรือดิ
เฮ้ย ได้ ออกเรือเลยออกเรือเลย ไม่ได้แล้วแหละเขาไม่ได้เปิดเสียง
พี่จับเสากลางหน่อย
จับอยู่
ไปต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่นจมไม่เป็นไร เฮ้ยผมเก่าเงือกไม่ได้ไอ้เหี้ยเงือกปะ เฮ้ย ขั้นเขียว
ก็พิมพ์บอกมันไปดิถ้าจะไอ้นี่อะ
เออมึงก็พิมพ์ไปดิ ถ้าคนรู้จักมึงก็พิมพ์ไป
คนรู้จักก็พิมพ์ไปจะได้ไม่ต้องตีกันเองช่วยกันทำไอ้นี่ด้วยซ้ำไอ้เปิดอะไรนั่นน่ะ
เปิดห้องอะนะ
ไอ้ไหนนี่ยังดี
แต่เขาเหมือนเขาไม่ได้ยินแล้วก็ปิดแชทอะพี่ พวกนี้มันเป็นสายล่าคนไงถ้าเจอเซิร์ฟไหนเปิดพอร์ตหรือมีริปเปอร์เขาก็จะเอา อายูเคกูกำลังจะโดน spawn camp อ่ะ
ลงไปบอกพี่ก้าวก่อนไป
ว่าแล้ว ได้คุ้มแล้วหน่อย
แล้วก็จะเอาจริงๆเราก็มีเรือพันเราก็มีตั้งสองลำ
ไม่ต้องถึงพันหรอกไอ้เหี้ย กูบอกเลย
อีกอย่างเขาเพิ่งเกิดสปไอ้ supply ก็ไม่ได้แน่นด้วยพี่
โอ้เมื่อกี้ยิงเสาหักไปสองเสาแล้วแล้วปืนใหญ่กระหน่ำไปอีก เอาเรือกันไม่ได้เมื่อกี้แล้วมันขึ้นมายิงฟรี
ปะเรืออยู่พี่ผมคนปะเรือคนเดียวเลย
อันนี้คือจะทำไงก็ไม่พิมพ์บอกเขายังไง สรุป
แต่ถ้าจะเอาก็มา
เดี๋ยวรอถาม
ตีกันมา
ต้องสรุป
ก็ถ้าคนก็พอเห็นบอกเป็นคนรู้จักก็เลยไม่ได้อยากทำอะไรมากยังไม่ได้อยากสู้กัน แต่ถ้าจะเอาก็ได้อยู่ ก็เล่นกันหนุก
ได้อีกลำหนึ่งคนครบแล้วไม่ใช่เหรอ ที่ว่ามี
พี่หยิบกระสุนเคิร์ดอะไรไม่พอไหมพี่แต่คนเขาเล่นไม่ค่อยเนี่ยไงผู้เล่นใหม่เยอะ
อีกเรืออีกลำอ่ะแล้วก็เรากะมาแค่ทำ quest ไงเอามาเติมให้มันทำ quest ให้มันเสร็จ เอาป่ะไอเชฟเอาอีกลูกไหม
ไม่เป็นไร
ใครยิงอะไรอ่ะยิงผู้แดงของใครอ่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่คุยเดี๋ยวเราสู้เลย ทางนู้นครบ4 คนแล้ว ลุมเลย บอกว่าเขาไม่คุย
อะไรไม่คุยอะไรวะ
<laughs> เขาจะเล่นเขาเองเขาจะเล่น
อ๋อ
เตรียมสู้เลยเตรียมสู้เลย ซีโดมาเลย
เราปรับไปเรือ
ได้ครับ ยิงแรกๆอยู่ตอนเนี้ย ทางนู้นเขากำลังตี เสร็จแล้ว
นู่นน่ะ
ผมต้องเข้าไป
เข้าไปแล้วน่ะ
มันจะถึงแล้ววะ
เข้าไปในแดมแล้วน่ะ
นี่ได้ไหมจะเรียกเข้ามา
ก็ได้
วุ่นวายไป จะได้สุด
แล้วแต่
ก่อน เอาไง
โอ้เพื่อนเราเก็บใบอยู่เลยอ่ะไปแจ้งข่าวยังไงว่ามีคนไปหา
ยังไงก็ได้
แจ้งแล้วพี่แจ้งแล้วเดี๋ยว
ทำไมยังหุบใบอยู่เลยวะ
ผมเรียกเข้ามาแล้วกัน
ยิงกันแล้ว มีกี่คนวะลำนั้นอ่ะ
มีสี่พี่ครบสี่
อ๋อครบแล้วใช่ไหมแต่ว่ามือใหม่ สองคน
ก็ใหม่อยู่ใหม่คนนึงแล้วก็เล่นเรื่อยๆคนนึงแต่เล่นเรื่อยๆนี่คือเล่นแต่
มันต้องออกตั้งแต่ตอนนี้แล้วตอนแจ้งแล้วเนี่ยโดนไปกี่ชุดมันอ่ะ
เดิมพัน โดนบอร์ดด้วยนะ
เสาบึ้มแล้วมั้งน่ะ
เอ๊ะ
แต่มีตัวตึงอยู่
ทำไมเรือลำนั้นเขาดิฟเรือหรืออะไรอ่ะ
มีตัวตึงอยู่พี่
อ๋อน่าจะหาปูนมั้ง
เก็บใบเก็บอะไรไหม
มองไม่เห็นละ คุณตาขับไหม
ได้
ขั้นแรกคุณต้าขับก่อนไปก่อนแล้วกัน บอร์ดไม่ได้แน่ๆเรือลำเนี้ยขั้นบอร์ดหา ตู้แถบด้วยนะระวังด้วย
ขึ้นลำบากขึ้นลำบากถ้าคนเล่นเป็นอะ
ใช่ใช่
เราก็ต้องเอากระสุนปืนใหญ่นะยิงแล้วก็ดักคนขึ้นเรือด้วยเมื่อกี้พลาดไม่มีคนดูคนขึ้นเรือ
ตู้แถบด้วยเมื่อกี้ ใช่ผมพับจอเผื่อเขาอยู่โทษที
เรือมันกำลังไอ้นี่ กำลังนวดได้เลยอะ เด็ดเสาจมได้เลยนะเมื่อกี้ถ้าเอาจริงอะกระสุนเพิ่มระดับน้ำอะไรก็มีกระสุนเวทเมื่อกี้กะจะยิงแล้ว
ใช่ใช่ โหเราได้เปรียบตรงยังไงอะเขาเพิ่งเข้ามา
เหลือได้อะไรวะของอะ หลักๆก็ขายไปเยอะแล้วนี่กะโหลกส่วนใหญ่อะ
ไม่ค่อยมีอะไรแล้วพี่เหลือแต่อะไรก็ไม่รู้
ใช่ใช่ หลักๆของเราขายหมดแล้ว
เหลือแต่โอ้ย เหี้ยไม่มีอะไรมากอะ
ถ้าปรับไปเรือด้วย ผมเลี้ยวเรื่อย
ปรับอยู่เรื่อยๆพวกนี้เล่น arena ทุกวันแล้วก็ช่วงดึกๆอย่างนี้แหละเขาจะมาล่าเรือคน ผมเคยไปเล่นกับเขาอยู่ช่วงนึง
ๆอะไรก็ได้ขอไม่ฮิตแหลกก็พอ
<laughs> น่าจะมีอยู่นะ ตอนโดนกัน arena กันก็นั่นแหละเล่นแหลกกระจายอะ โดนดึงสมอไอ้ดึงไอ้นี่แล้วอ่ะฮาปูแล้วอ่ะ <laughs> อายุโอเคกูโดนแล้ว
เขาไม่ยอมค่อยปรับแบบปรับไปเรือ
คือยังไงอ่ะมันเป็นตีผสมอ่ะไม่ใช่ตีประจำเล่นกัน
อืม
อย่างนั้นแหละ อีกอย่างอ่ะไอ้หลินมันขับเรือไม่เก่งด้วย
เก็บไปกลางเก็บไปกลางเก็บไปกลางเชียวมาขับต่อต้าคิดว่าเราน่าจะใกล้ได้ยิง
ไปเดี๋ยวเก็บให้
เก็บไว้กลางหน่อยเก็บไว้กลางหน่อยครับ
เก็บราคาไปกลางโอ้ยแม่งปวดหลัง
เอ้า ทำไมจับสมอแล้วจับเรือก็ได้
เดี๋ยวต้าไปส่องเลยครับ
หึจะไปบอดเหรอ
ยิ่งรอบไหนเนี่ย
เก็บ
ลำหลังไงลำที่ไม่มีธงอ่ะ
ยิงลำม่วงพี่ม่วง
ยิงให้หมดกระสุนเราอะ
ปรับไปหน่อยก็ดีนะครับ
เราปั๊บให้ยิงไปเลย
ตามไปเลยพี่
กลางเลย
โดนดอกสมอแล้ววะโดนบนยิงแน่เลยผมไปไหม
หูใบหูใบหูใบกลาง
เขาโดนบอดอยู่แน่ๆเลยอ่ะจะไปช่วยไหมคุณต้า
ไม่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 
เอาเรือเขาดิถ้าเขาบอดอยู่แสดงว่า
เราเอาเรือเรา
เอาเรือเขาถ้า
คนบนเรือเขาน้อย
เอาเรือมาเลย
คนบนเรือเขาน้อยเราก็ต้องสู้บนเรือเขาเลย
ได้ได้
โดนละ โดนรัวๆโดนรัว กระสุนในยัดไปให้หมดเลย
ยิงกระสุนไฟ
โอ้ยเยอะ ยัดมันหมด
โอ้ยใครยิงเวใครยิงกระสุนไอ้นี่วะ
เขาดอกสมอปะ
ใช่
เฮ้ยบังคับเรือด้วยมีคนดูเรือปะเนี่ย
ผมบังคับอยู่ขวาสุด เฮ้ยไม่ใช่ดอกสมอว่ะ
ไม่ได้ดอก
กลางเลยกลางเลยไปกลางเลยตามไม่ทันตามไม่ทัน
ไอ้กระสุนปืนใหญ่ผมเก็บไว้ที่กล่องไอ้กระสุนด้านบนพี่จะเก็บได้เลย กระสุนกล่องกระสุนด้านบนตรงเสากลางอ่ะ
ใบหน้าปั๊มหน่อยครับ
อ๋อได้
ตามไม่ทัน
มีกระสุนปืนใหญ่อยู่50 นัดในกล่อง
ให้แป๊บนึงเติมของ
ผมปรับไว้หน้าให้แล้วปรับไว้หน้าให้แล้ว
เขาเลี้ยวมาหาเราหรือเปล่า
เลี้ยวมาเลี้ยวมา
เลี้ยวมาเลี้ยวมา
เลี้ยวออกเลี้ยวออกเลี้ยวออก
เลี้ยวออกเลี้ยวออก
เราต้องปรับไปเรื่อยๆถ้าเรามีจำนวนคนเยอะกว่าเราปรับไปต่อได้แล้วอะ
ลำนัดเป็นไงกู้ได้ยังอ่ะหรือว่าตายหาหมด
โอ้ยเจ็บ
เลี้ยวขวาเก็บไปเรือแล้วเลี้ยวขวาเก็บไปเรือกลางแค่ไปเดียวแล้วเลี้ยวขวา เราต้องจี้ตามไม่ทันอะเชฟ ขวาสุดไปกันเรือเพื่อนเราอะ
ได้ครับ
แบบตัดหน้า
โอ้เรือเพื่อนยังนี่อยู่เลย แต่ว่าใบอะไรไม่ได้ขาดนะ ปรับให้มา
เทลคือเขาบอด3เว้ย เราต้องฆ่าลำนี้ให้ได้อะ
จมตอนถ้าจมมันต้องจมตอนนี้แหละตอนที่คนบังคับเรือ ปาดหน้ายิง
พอใกล้ได้มุมยิงแล้วเดี๋ยวเราเตรียมเก็บใบ เจลซ้ายเลยใช้เลยเราได้มุม
เฮ้ยกระสุนเวทเลยนะใครยิงไปวะ
ธรรมดาพี่
เห็นมันทุกฟ้าม่วงๆวะเฮ้ยมันมีคนยิงปืนใหญ่ได้อะมันกี่คนกันแน่เนี่ย
มันคนเดียวพี่มันบอด3
คุมเรือเลยเหรอ
เชลขับไปให้ใกล้ เอาให้เรายิงง่าย
ได้เปรียบแล้วที่เรายิงกัน3คนน่ะ มันไกลเกิน
ซ้ายมากเพราะว่าเราจะเป็น ดัมเรือของเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันอาจจะอยู่บนเรือเพื่อนแล้วทีนี้มันอาจจะใช้เชนจอตัดต่อเราจากเรือเพื่อน
มันตัดเราก็ตัดมันคนเดียวอะเอาง่ายๆบนเรือมันมีคนเดียวอะ
เตรียมเก็บไปกลางเชลตัดหน้า
มาเก็บช่วย
พี่มันเก็บไปกลาง
เดี๋ยวพี่เอา
เรือเร็วเกินเรือเร็วเกินอาจจะโดน
แต่เข้าหน้าเรือเพื่อนว่ะ
ใช่
แต่คือถ้าเพื่อนเกิดอย่างไรเพื่อนก็ต้องช่วยอ่ะ
โอเค
มันจะขึ้นเรือเราหรือเปล่าไอ้ที่อยู่บนเรือ
ระวังมีคนมาบอดเรือเรานะ เอ้ยระวังมีตาได้ยินเสียงไว้นะ
กันซ้าย
กูกันขวา
เกลียดแล้วเรือเพื่อน
เพื่อนแขนสมออยู่อ่ะ ผมขอลงไปเติมกระสุนนะ
มันยิงแล้วจังหวะเนี้ย
ตอนหน้าหัก
จับอยู่
ดักหรือคนขึ้นเรือ
เสาหน้าซ้ำยิงเสาหน้าซ้ำ
ไม่เป็นไรพี่ไล่จับไปแล้ว
เดี๋ยวผมจะดรอปสมอ
ใครตายวะ
ดับ
กระสุนลับกระสุนลับมันโดนกระสุนลับ
เฮ้ยกันดูคนขึ้นเรือด้วยฮัลโหลตอนเนี้ย
ดูอยู่พี่ดูอยู่
ดูคนขึ้นเรือด้วย
ช่วยเชียร์หน่อยช่วยเชียร์หน่อย
ผมไปหลังนะ
ดูคนขึ้นเรือคนหนึ่งเลยนะถ้ามาแล้วบอก เสาหักเสาหน้าหัก
เสาหน้าหัก
มีคนซ่อมเรือไหม
ไม่มี
เชิญ
เดี๋ยวผมกันบอดต่อครับ
ซ่อมให้นะดูไม่ได้นะบอกแล้วนะ
นะครับ ผมเรียกอะไร
โดนดักบอด
กระสุนลับครับกระสุนลับ
ปิดน้ำให้อยู่หนึ่งที
แจ็คไปดูคนขึ้นเรือเลยไม่ก็ไปยิงเลย
เรือเราไม่ได้โดนใช่ป่ะเรากางใบให้หลุดจริงๆแล้วป่ะถ้าไปไม่เอา เอางี้ตั้มไม่ดูบอดแล้วมันขึ้นไม่ได้
เออมันขึ้นยากมึงต้องเอากระสุนปืนใหญ่ยิงสู้ไปเลย เสากลางหักฮัลโหล
เหมือนเรามีกระสุนเรือจมอยู่พี่ไปคุยมาเลยผมว่าชั้นสองมันต้องหนัก
มันบอดมันบอดมันบอด
กัน
กันไว้กันไว้กันไว้
กลางไฟผมไม่ได้
เกิด
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่หลัง
ไหนอะ
มันลงข้างล่างลงข้างล่าง
โดนหนึ่งนัด มันปั๊มยาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตาย
ตาย
จับทันจับทัน รีบดึง
ผมกำลังเกิดพี่เป็นหมุนละหมุนละ เกิดละเกิดละ ผมวิดน้ำให้ผมวิดน้ำให้ผมวิดน้ำให้ เอาเคลียร์ข้างบนเลยพี่ข้างล่างผมเคลียร์
ไปเลยตาตาไปเลยเดี๋ยวพี่ปาดตรงนี้เสร็จขึ้นไปเลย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 
โอเคพี่ผมเตรียมกระสุนผมวิดน้ำให้อีกขัน
เรือมันโดนหนักอะ
ใครมีกระสุนกดเรือบ้างปะ
ผมมี
ผมไม่มี
ขอหน่อยดิเชียว
มีลูกเดียวนะกำลังดึงเสาไป
หักขวาทิ้งไว้อะหักขวาทิ้งไว้อะ
โอเค
หักขวาเรือทิ้งไว้นะ
เรือกันต่อนะผมซ่อมชั้นสองนะซ่อมชั้นสอง
ได้พี่
เพื่อนเรายิงอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ยเพื่อนเรานวดอยู่
เดี๋ยวดึงเสาหลังให้
หักขวาทิ้งไว้แค่นั้นพอเออ
โอ้เรือเพื่อนมาขวางว่ะ มุมมันไม่ได้
เฮ้ยจมแล้วจมแล้วมันจมแล้ว
จมปะ
จมดิรออะไรอ่ะหายไปแล้วนะ เอาไม่อยู่หรอกไอ้เหี้ย
โดนสองลำเก่งแค่ไหนก็เอายาก
ใช่ใช่แค่จำนวนคน
ไปช่วย
อาจจะโดนบอดอยู่อาจจะโดนบอดอยู่
โดนบอดอยู่ไปดิ
พี่ดีดตัวไปเลยครับดีดตัวไปเลย
สักครู่นะ
ซ่อมต่อครับพี่
เติมเลือดก่อนเหี้ยเลือดหมด
ซ่อมเรือให้เรือซ่อมหมดแล้วชั้นหนึ่งกับชั้นสอง
ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวไปบอกตรงนั้น
ผมซ่อมเสาต่อ
ได้ครับ
ระวังคนขึ้นเรือด้วย
เดี๋ยวผมไปคุยที่นู่น
ขุดเรือชั้น2เลยนะ ถึงปะตา
ใครจะไปก็ไปเลยผมดูเรือให้ กันเรือให้เผื่อมันมาบอด
ขึ้นเรือยากถ้าคนเล่นเป็น ดูแล้วประสบการณ์ก็เยอะแหละ ใต้เรือคนนึงต้าเอาดิ ตัวแม่งเล็กว่ะ โดน
พี่แจ็คตุ่น
ตาย
โอ้ยพี่สวย
มีอีกปะ
ต้องขึ้นไปดูอ่ะ
หมดป้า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 หมดยัง ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ตอบกูด้วยไมค์กูไม่ติดหรือยังไงวะ